สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมนะครับผม เซลล์รักนะครับ คูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุงนะครับ ก่อนอื่นก็คือเก่าแล้วพี่น้อง ฝากเบอร์ไว้ก่อนนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 เดี๋ยวผมพามาเบิ่งรุ่นใหญ่นะครับผม M98 นะครับ M98 ตอนนี้เข้ามาอยู่สองคัน แล้วก็ M88 สองคัน แล้วก็ M75 อยู่ข้างหลังอีกคันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเซลล์รักพาไปเบิ่งรายละเอียดนะครับ แล้วก็เบิ่งสภาพรถนะครับผม ห้าคันรวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งกันเลยนะครับเด้อ ไป ไปเบิ่งคันแรกกันเลยนะครับผม ลำดับ 8752 นะครับ สวยๆ เดิมๆ นะครับ เข้ามาใหม่ๆ ยังบ่ทันได้ล้าง ยังบ่ทันทำความสะอาดอยู่เด้อพี่น้อง นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ M9808 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 66 ครับ ชั่วโมงการทำงาน 712 ชั่วโมงนะครับ สภาพสวยๆ นะครับ เครื่องเดิมๆ เกียร์เดิมนะครับผม ไม่มีรอยรื้อ ไม่มีรอยแกะนะครับ คานหน้าสวยๆ นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 1,85,000 บาทนะครับ 1,85,000 บาทนะครับ ดาวน์ 180,000 บาทนะครับ ดาวน์ 180,000 บาทนะครับผม ผ่อนเป็นรายปี มีงวดย่อยนะครับ งวดย่อยเดือนละ 3,000 พี่น้องนะครับ งวดน้อยเดือนละ 3,000 เบิ่งเฟืองท้ายเดิมๆ นะครับผม งวดน้อยเดือนละ 3,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 199,283 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ผู้ใดสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าอยากผ่อนเป็นราย 6 เดือนนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับเด้อ นะครับผม เอาไปเบิ่งคันที่สองนะครับ ลำดับ 8751 นะครับผม 8751 รถยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับเด้อ รถยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจองก็สิตรวจเช็คสภาพให้ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี 65 นะครับ รถปี 65 ยางหน้ายางหลังเดิมๆ นะครับผม 2,683 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 1,15,000 นะครับผม บ่ทันได้ล้างพร้อม นี่ ขี้ฝุ่นยังเกาะอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ เครื่องเดิม เกียร์เดิมนะครับผม ไปดูเฟืองท้ายกันเลยนะครับ ตัวนี้ดาวน์อยู่ที่ 160,000 บาทนะครับ เฟืองท้ายก็เดิมๆ นะครับผม นี่ 160,000 บาทนะครับผมผ่อนงวดน้อยเดือนละ2เดือนละ 3,000 นะครับ งวดใหญ่เดือนละ 3,000 นะครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 186,000 บาทนะครับผม 186,450 บาทนะครับผ่อน 6 ปีนะครับ รถมือสองทุกคันนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะครับผม หรือว่าจะผ่อนเป็นราย 6 เดือนรายเดือนก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ราย 6 เดือนก็งวดน้อยเดือนละ 3,000 งวดใหญ่ก็ประมาณ 90,000 นะครับผม รายเดือนก็เดือนละ 16,000 นะครับคันนี้ก็เดือนละ 17,000 นะครับผม สอบถามได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 8744 นะครับ ลำดับ 8744 นะพี่น้องเนาะ อันนี้ M88 นะครับ M88 ตัวนี้รถปี 65 นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผม รถปี 65 1,771 ชั่วโมงนะครับ M98 กสิมีตัวต่อดำนะครับนี่เห็นปะ ตา M88 สิบ่มีนะครับผม ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ ตัวนี้ ราคาเงินสดอยู่ที่ 995,000 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีวาล์ว บ่มีวาล์วต่อดำนะครับเนาะ บ่มีวาล์ว control ต่อดำนะครับ 995,000 บาทนะครับ ดาวน์ 180,000 บาทนะครับผม งวดน้อยเดือนละ 3,000 นะครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 176,183 บาทนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม สวยๆกริบเลยพี่น้องนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม มาดูคันที่ 4 นะครับ ตัวนี้ติดจองแล้ว โอ้ติดจองแล้วพี่น้องนะครับงามเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับผมแต่ติดจองไปแล้ว ราคากับสูสีกันนี่แหละครับ นะครับผมเอาไปเบิ้ง M75 นะครับผม M75 8749 นะครับลำดับ 8749 นะครับ โอ้ยได้สี่คันนะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นรถปี 66 นะครับยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับผมรถปี 66 นะครับ 1,067 ชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ที่ 888,000 บาทนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับคันเป็นลูกค้าจองก็สิล้างให้ทำความสะอาดให้ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ไหมคือเก่านะครับผม ดาวน์ 170,000 บาทนะครับงวดน้อยเดือนละ 3,000 งวดใหญ่อยู่ 1,287 บาทนะครับสำหรับ M7508 หรือว่าจะผ่อนเป็นไร่ 6 เดือนกะงวดน้อยเดือนละ 3,000 งวดใหญ่กะ 73,553 บาทนะครับ รายเดือนเดือนละ 13,861 บาทนะครับผม ผ่อน 6 ปีนะครับผม ผ่อน 6 ปีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น M98 M88 นะครับ M75 นะครับ โทรหาเซลล์รักได้ สอบถามรายละเอียดเซลล์รักได้นะครับผม หรือว่าอยากให้รีวิวรถรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีรถเข้ามาให้เลือกให้ชมหลายคันนะครับ หลายรุ่นนะครับผม ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รุ่นน้อยๆก็มีนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ